สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Apex Auto Report วันนี้เราจะพาไปชมรถเปิดประทุนสุดหรูอย่าง Ferrari Roma Spider ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เปี่ยมไปด้วยความงดงามของวิศวกรรมอิตาเลียน ซึ่งผสมผสานความหรูหราและความแรงได้อย่างลงตัว แค่เห็นแอร์วบแรก Roma Spider ก็สะกดทุกสายตาด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและดีไซน์อันทรงพลัง มาพร้อมหลังคาผ้าใบที่เปิดปิดได้ภายในเวลาเพียง สิบสามจุดห้า วินาที ขณะขับที่ความเร็วสูงสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะกับคนที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์การขับขี่กลางแจ้งอย่างมีระดับ ใต้ฝากระโปรงยังคงใช้เครื่องยนต์ วี แปด Turbo คู่ขนาด สามจุดเก้า ลิตร ให้กำลัง หกร้อยสิบสอง แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปอนด์ฟุต ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ แปด สปีดทำให้รถคันนี้สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ สามจุดสี่ วินาที ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือทางโค้ง Roma Spider ก็ให้ความรู้สึกเร้าใจแต่ยังคงความนุ่มนวล ภายในห้องโดยสาร Ferrari ให้ความสำคัญกับทั้งความหรูหราและความใช้งานจริง เบาะหนังแท้ตกแต่งด้วยวัสดุอลูมิเนียม และหน้าจอดิจิทัลที่ดูทันสมัยการออกแบบแบบ Dual Cockpit แยกพื้นที่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารให้รู้สึกพิเศษยิ่งขึ้น ด้านพื้นที่เก็บสัมภาระถือว่าใช้งานได้จริงเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน ด้วยความจุประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า ลิตร หรือประมาณ เก้า ลูกบาศก์ฟุต สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบเล็กได้สบาย และหลังคาที่พับได้อย่างชาญฉลาดก็ไม่กินพื้นที่เก็บของแต่อย่างใด ในส่วนของเทคโนโลยีมาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอกลางแบบตั้งขนาด แปดจุดสี่ นิ้ว และระบบควบคุมแบบสัมผัสบนพวงมาลัย รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรฐานเชื่อมต่อได้ง่ายทุกการเดินทาง ระบบช่วยขับขี่ก็มาครบเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคันให้การขับขี่ทั้งปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีใน Ferrari รุ่นก่อน ถ้าคุณกำลังมองหารถ จี ที ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตสุดขีดพร้อมการใช้งานแบบเปิดประทุน Roma Spider ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้อาจเป็นคำตอบของคุณ อย่าลืมกดติดตาม Apex Auto Report เพื่อชมรีวิวและทดสอบรถรุ่นใหม่ๆอีกมากมาย